โย่ ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมครับปาล์มครับ ปาล์มครับนะ วันนี้เราจะมาเล่นแมปออบบี้ท่านผู้ชม ออบบี้ง่ายๆนะ เราจะมาเล่นแบบสบายสมองท่านผู้ชม ยัง คือถ้าตกนี่ผมเลิกเล่นเลยนะ ครับ เลิกเล่น มีมินเนี่ยนด้วย อาจจะเสียงแปลกๆนะท่านผู้ชมนะ อาจจะเสียงแบบเงียบๆ สุภาพสุภาพสุขุมนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมเพิ่งตื่นเช้าแล้ว ผมไม่อยากพูดอะไรมากนะท่านผู้ชมนะ เราจะเล่นแบบสุขุมกันบ้างนะ ช่องเรามีแต่ตะโกนนะ เราจะเล่นสุขุมกันบ้างคราวนี้ เราจะลองเล่นสุขุมดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เล่นแบบสุขุมเยือกเย็น กระโดดครับ กระโดด นี่ครับ กระโดด จัมป์ครับ จัมป์ โอเคครับ จัมป์ อันนี้เราต้องกระโดด โอ้ย โอ้ย เกือบตก เกือบตก โอ้โห เมื่อกี้เกมแลก มันมีเกมแลกบ้างนะท่านผู้ชม เซิร์ฟนี้อาจจะปิงนิดหน่อย เอาไปแล้วครับ เอาใหม่ได้ เฮ้ย มีแมวด้วยครับ เล่นแบบธรรมดาชิวๆนะครับนะ ถ้าเราชิว ถ้าลิงชิวนี่เราเล่นเก่งขึ้น แต่เมื่อกี้ตกเพราะว่าปุ่มกระโดดมันเล็กไปหน่อยท่านผู้ชม มันมินิมอลไปหน่อย มันกระทัดรัดไปนิดนึงนะ ก็เลยกระตกเลย ไม่รู้ว่าไอ้แสงดำแดง ไม่รู้ว่าแสงตรงนี้โดนได้ โอ้ โดนได้อยู่ ครับ จุบ จุบ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ตกอีกแล้ว น่ารำคาญมากๆเลยการตกเนี่ย จิบ กระโดด กระโดด เอาเดินไปเลยครับ ชิวๆ เราแข็งแกร่งแล้ว เราคือ Invincible นี่ กระโดดครับ โอเค โอ้ มีทางลัดนี่ล่ะ ล่องหนด้วยประเด็น ไม่เห็นได้ไงนี่ ก็ว่าเมื่อกี้คนเมื่อกี้เกาะ เอาเรียบร้อย ผู้ชมมีสิทธิ์หลุด ท่านผู้ชมมีสิทธิ์หลุดได้ โอ้ ท่านผู้ชม ผมว่าผมหลุดแน่นอนเลยเนี่ย คนขยับอยู่ ถูกกีตาร์จน ว้า โอ้ สวัสดีด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม อัปลัง แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่นโรบล็อกนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลย เฮ้ย หอมแก้มเลย กัดแก้มเลย ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นนะครับนะ ก็เรามาเล่นแมปที่โคตรจะโบราณเลยนะครับท่านผู้ชมนะ มันก็คือแมป มันเรียกว่าแบบอะไร Epic Mini Game นะท่านผู้ชมนะ จะมาเล่น Epic Mini Game กันนะครับนะ ซึ่งแมปนี้มีแต่คนเฒ่าคนแก่เขาเล่นกันนะ แต่ผมจะกลับมาเล่นบ้างนะ ไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะท่านผู้ชม กลับมารื้อฟื้นความทรงจำเลย โอ้ ที่นี่มีอะไร ไม่ได้เล่นนาน อัปเดตมาเยอะเลย อันนี้มันอะไรอ่ะ อันนี้มัน dungeon ท่านผู้ชม ไอเหมืองนั่นมันเหมือนเหมืองใน Minecraft เลย ว้าว โอ้ มีอะไรมากมายท่านผู้ชม ปนเปลี่ยนมาหมดเลยท่านผู้ชม นี่จำได้ผมมีมือชูนิ้วกลางนี่อยู่ท่านผู้ชม มันไม่ใช่มือชูนิ้วกลาง แต่มันคล้ายๆชูนิ้วกลาง ชอบดีนะ ก็เลย นี่สมัยก่อนมีเยอะเลย โอ้ กินอะไร โอ้โห คุกกี้เสี่ยงทายเหรอ นี่เราจะได้อะไร Hello View Cat.z 11 เออท่านผู้ชม โอเค ด่านต่อไปชื่อว่าอะไรวะ Let to the top โอเค Let to the top ท่านผู้ชม มันชื่อว่า Let to the top แต่เราจะมาเล่น Let to the top กันท่านผู้ชม ไม่รู้คืออะไร เฮ้ย โอ้ โอ้ นี่ให้กระโดด obby ผม โอ้โห มันกระโดด obby เป็นมุมมองนี้ด้วย โคตรเกลียดเลย เอามุมมองอื่นได้ไหมที่มันดีกว่านี้ โอ้ แต่จะไม่อะไรกระโดด obby กันเถอะ เออ จะกระโดดเลย ย้อย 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 โอ้ my god อะไรแจ้งเตือนมาเนี่ย ย้อย โอ้ มันเกรียนผมท่านผู้ชม มันทำไมผมไม่ไปกวนบาทาด้วย มีอะไรไหม เออ มินิเกมสมัยนี้มีกวนบาทาคนเป็นด้วยนะท่านผู้ชม เอาติด ติด ติด เออ อ๋อ ต้องไปตรงนี้ใช่ไหม โอเค ย้อย ยอม ยอม ย้อย ย้อย มอม ย้อย ย้อย กระโดดไปเลย ย้อย ย้อย กระโดด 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 เออ กระโดด เวลาท่านผู้ชม เวลา 34 วิท่านผู้ชม โอ้ย อะไรมาแจ้งเตือนนักหนาวะเนี่ย แล้วก็ปิดหมดเลยท่านผู้ชม นี่กระโดด กระโดดเลย โกเนี่ยเมียเนี่ย สโกมาเนี่ย โกเนี่ยเนี่ย เนี่ย สโกเมียเนี่ย เออ กระโดด กระโดด <laughs> อะไรก็ไม่รู้ กระโดดเลย กระโดด กระโดด เออ ผู้ชมเวลาไม่ทันแน่ๆเลย เออ เวลาไม่ทันแน่ อ้า โอ้ย ผู้ชมมันไม่ทันแล้ว กระโดด กระโดดติดอะไรเนี่ย ติดอะไรวะเนี่ย โอ้ ติดคือ โอ้ ไม่เป็นไรผู้ชม เราเริ่มไปเกมใหม่ก็ได้ อ๋อ โอ้ ร้านค้ามากมายเลย ว้าว โอเค ไปเกมเลยวะ คอลเล่นเทน คอลเลเทนทน อะไรวะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ผู้ชม อ่านไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อาจจะเป็นมินิเกมกับ ไม่รู้เหมือนกัน ต้องลองไปดูผู้ชมนะ โอเค คุกกี้เสี่ยงทายวันนี้จะได้ละ เจ โอเค น่าจะโชคดีอยู่ อ๋อ มันมินิเกม มินิเกม มินิเกม Pie the Talk ท่านผู้ชม แปลว่าอะไร มินิเกม Pie the Talk ไม่ใช่ เออ น่าจะเป็นมินิเกมที่ต้องเก็บไข่ท่านผู้ชม มาเก็บไข่ใส่โหลท่านผู้ชม มาเก็บไข่กันเลย มาท่านผู้ชม เราจะมากินไข่ ไข่กันนะ ผมชอบกิน <laughs> ผมชอบกินกล้วยไข่มาก นี่ นี่ ไอเกมมินิเกมนี้ไม่เหมาะกับคนที่ชอบอะไรไข่ๆท่านผู้ชมนะ ไม่เหมาะ อย่างเช่นกล้วยไข่ แต่ผมชอบกินกล้วยไข่นะครับผู้ชม ก็จะมาเล่นกันท่านผู้ชม กระโดด อันนี้อะไรวะเนี่ย ห้ามโดนใช่ไหม โอ้ มีกระต่ายด้วย ว้าว ผมไม่เคยเห็นมินิเกม โอ้ย เจ็บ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  โอ้ โอเค แล้วต้องหลบกระต่ายแล้วผู้ชม เก็บไข่แล้วก็หลบกระต่ายผู้ชมนะ เหมือนกระต่ายจะจองร้านจองผลาญเรานะ เออ มันเกลียดเรามากๆเลย อาจจะไปเก็บไข่มันก็ได้เลยก็เกลียดผู้ชมนะ เออ มาเก็บไข่ผู้ชม เก็บไข่ อ้าว โอ้ เจ็บ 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 โอ้ เออ จะตาย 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 ถ้าเราโดนกระต่ายทุบไปเรื่อยๆอาจจะตายก็ได้ โอเค จบแล้ว โอ้ my god จบสักทีท่านผู้ชม เลยอส ว้าว เลยอส อะไร มินิเกมมังกรมา เกมมังกร มาเล่นกันเกมมังกรเป็นยังไงท่านผู้ชม ไม่เคยเล่นเลย เอ้ย แต่ผมเคยเล่นสมัยก่อน จำได้สมัยก่อนไอ้เกมมินิเกมเนี้ยมังกร ผมโคตรเกลียดมินิเกมนี้เลย เออ ถ้าเอาไปตาสุดท้าย ผมตาสุดท้ายไหม ถ้าผมตายนี่ไม่เล่นนะ ว้าว มังกร โอ้ มังกรคอยืดยาวอะ โอ้ มังกร เดี๋ยวเกตมังกรใส่หูกระต่ายด้วย น่าจะเป็นอีเวนต์ อีเวนต์ที่เขายังไม่ได้ ไม่รู้ น่าจะเป็นอีเวนต์ตามหาไข่ตั้งแต่ตอนนั้นนะ แต่เขาลืมอ่าน ลืมเอาออกก็ได้ แล้วก็หลบ หลบ ท่านผู้ชม หลบ หลบ หลบซ้าย หลบขวา บิดเอวไปมา หลบ ท่านผู้ชม หลบ หลบ แต่มาตรงนี้ โอเค เราหลักทางได้ โอเค โอ้ มีประตูยิงปืนใหญ่ เอาปืนใหญ่ โน ไม่ปืนใหญ่ มันกินปืนใหญ่ไปแล้ว เพิ่งยิงไปเมื่อกี้ โอ้ my god โอเค ผมเดินไปไหนไม่ได้นะท่านผู้ชม มันติดแค่นี้ ผมก็จะหลบนะ โอ้ย โอ้ย เจ็บ โอ้ โอ้ ตายเลย อะไรวะเนี่ย โดนมังกรฆ่า มังกรคอยาวฆ่าใครวะเนี่ย ผมตีเลย ตี ผมไม่ไหวแล้ว พัง Take a body initiative เตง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  Take a body initiative เตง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  Take a body initiative เตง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  Take a body initiative เตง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  ว้าวว้าวว้าว